ปุ๋ยน้ำหมักสูตรเร่งการแตกกอก็คือปุ๋ยที่เราหมักขึ้นมาเองช่วยกระตุ้นช่วยเร่งในการแตกกอได้ดีขึ้นทำให้แขนงที่แตกขึ้นมาใหม่หน่อที่แตกขึ้นมาใหม่มีความสมบูรณ์แข็งแรงสำหรับวิธีการทำนะครับปอกหน่อไม้สับให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนเติมกากน้ำตาลลงไป100 ซีซีหัวเชื้อจุลินทรีย์ใส่ลงไป 200-300 ซีซีเติมน้ำเปล่าแค่พอท่วมตัวนี้เราจะหมักอยู่21วันหรือ3สัปดาห์เราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยครับนี่ก็คือลักษณะของน้ำหมักสำหรับการแตกกอพร้อมที่จะใช้งานถ้าเป็นการฉีดพ่นแนะนำว่าควรจะฉีดพ่นในช่วงเช้าถ้าเป็นการผสมน้ำรดเราก็ผสมน้ำรดได้พร้อมกับเวลาที่เรารดน้ำอยู่แล้วจะเหมาะกับพืชตระกูลของข่าตะไคร้กระชายขิงซึ่งหน่อใหม่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยจะมีความสมบูรณ์แข็งแรงมีการเจริญเติบโตที่ดีวิธีการทำปุ๋ยน้ำหมักสูตรเร่งการแตกกอสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำการทำปุ๋ยน้ำหมักสูตรเร่งการแตกกอนะครับปุ๋ยน้ำหมักสูตรเร่งการแตกกอก็คือปุ๋ยที่เราหมักขึ้นมาเองเพื่อที่จะช่วยกระตุ้นช่วยเร่งในการแตกกอได้ดีขึ้นทำให้แขนงที่แตกขึ้นมาใหม่หน่อที่แตกขึ้นมาใหม่มีความสมบูรณ์แข็งแรง สำหรับอุปกรณ์ที่เราเตรียมมานะครับคือหน่อไม้สด1กิโลเป็นหน่อไม้ชนิดไหนก็ได้จะมีมีดภาชนะหมักพร้อมฝาปิดหัวเชื้อจุลินทรีย์ 200-300 ซีซีกากน้ำตาล100 ซีซีแล้วก็จะมีน้ำเปล่า สำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะปอกหน่อไม้แล้วก็สับให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนตัวเปลือกด้านนอกค่อนข้างที่จะเหนียวเราจะไม่ใช้นะครับตัวนี้จะย่อยสลายยากในการหั่นนะครับยิ่งหั่นเป็นชิ้นเล็กยิ่งดีจะได้ย่อยสลายได้ง่ายขึ้นการนำหน่อไม้มาทำนะครับไม่จำเป็นต้องล้างตัดมาสดๆเราก็ทำได้เลยนะครับปอกออกแล้วทำได้เลย หลังจากที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำไปใส่ในภาชนะหมักนะครับจากนั้นเราก็เติมกากน้ำตาลลงไป100 ซีซีเพื่อที่จะให้กระบวนการหมักเนี่ยไม่มีกลิ่นแล้วก็เป็นอาหารเบื้องต้นของจุลินทรีย์ด้วยต่อไปก็จะเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์เราจะใส่ลงไป 200-300 ซีซีนะครับหรือประมาณครึ่งขวดจากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าแค่พอท่วมนะครับตัวนี้ เติมน้ำเปล่าเรียบร้อยเราก็ใช้มีดคนหน่อยนึงเพื่อที่จะให้กากน้ำตาลเนี่ยละลายเมื่อเราคนเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะปิดฝาภาชนะหมักถือว่าเสร็จขั้นตอนในการทำ ขั้นตอนต่อไปก็คือกระบวนการของการหมักจะเก็บไว้ในที่ร่มตัวนี้เราจะหมักอยู่21วันหรือ3สัปดาห์เราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยซึ่งในระยะเวลาที่เราหมักถ้าเกิดเรามีเวลาว่างนะครับเราอาจจะมาใช้ไม้คนหรือถ้าเกิดไม่ว่างก็ไม่ต้องคนก็ได้นะครับตัวนี้ ครับนี่ก็คือลักษณะของน้ำหมักสำหรับการแตกกอพร้อมที่จะใช้งานก็จะเป็นสีน้ำตาลค่อนข้างที่จะเข้มกลิ่นก็จะมีกลิ่นของหน่อไม้นิดนึงนะครับตัวนี้เราจะนำไปใช้งานโดยการผสมน้ำฉีดพ่นนะครับซึ่งอัตราส่วนในการผสมเราใช้ 40 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรวันนี้เราเติมน้ำมาแล้วนะครับเราก็จะเทน้ำหมักสูตรนี้ลงไปเลยแล้วก็สามารถที่จะนำไปพ่นได้เลย สำหรับน้ำหมักเพื่อการแตกกอนะครับเราก็จะนำมาฉีดพ่นกับพวกข่าตะไคร้ซึ่งวิธีการฉีดพ่นนะครับเราก็จะฉีดพ่นให้ทั่วไปเลย ลักษณะการไปใช้งานนะครับถ้าเป็นการฉีดพ่นเราแนะนำว่าควรจะฉีดพ่นในช่วงเช้าหรือถ้าเป็นการผสมน้ำรดเราก็ผสมน้ำรดได้พร้อมๆกับเวลาที่เรารดน้ำอยู่แล้วน้ำหมักสูตรนี้จะเหมาะกับพืชตระกูลของข่ากระชายขิงซึ่งหน่อใหม่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยจะมีความสมบูรณ์แข็งแรงรวมไปถึงการทำนาข้าวซึ่งเราจะใช้ในช่วงระยะเวลาที่ข้าวมีการแตกกอและยังเหมาะกับพืชชนิดอื่นนะครับที่จะมีการแตกกอน้ำหมักสูตรนี้สามารถเก็บไว้ใช้งานได้ไม่เกิน 6 เดือน ส่วนเศษที่เหลือนะครับหลังจากที่เรากรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำไปใช้แล้วเนี่ยเศษที่เหลือเราก็ใช้ทำเป็นปุ๋ยหมักหรือเป็นวัสดุบำรุงดินได้ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านมีการปลูกข่าปลูกตะไคร้ปลูกกระชายขมิ้นหรือจะเป็นพวกขิงแม้กระทั่งคนที่ทำนาถ้าเกิดท่านต้องการปุ๋ยที่ช่วยในการเร่งการแตกกอทำให้หน่อใหม่ที่แตกขึ้นมามีการเจริญเติบโตที่ดีท่านก็สามารถที่จะนำเอาเทคนิคการทำปุ๋ยน้ำหมักสูตรเร่งการแตกกอสูตรนี้ไปปรับใช้ได้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็สามารถที่จะหาได้ง่ายในช่วงนี้อีกทั้งยังเป็นการลดต้นทุนในเรื่องของค่าปุ๋ยแล้วก็มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมวิธีการทำปุ๋ยน้ำหมักสูตรเร่งการแตกกอสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ